หนึ่งเดียวในดินแดนล้านนาที่สร้างตามแบบคติที่ว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยมีความสูง 18 ศอก หรือมีความสูง 6 เมตร ตามความเชื่อ ที่สุโขทัยได้รับมาจาก ลังกาทวีปนะครับ ที่เป็นการตีความจากคัมภีร์ เราจะเห็นพระอัฏฐารสส่วนใหญ่จะอยู่ในศิลปะสุโขทัย อย่างเช่น ที่ วัดสะพานหิน หรือว่าที่พิษณุโลกก็มีนะครับ เราก็จะพบว่าที่นี่ จึงมี ความเชื่อมต่อกัน เพราะว่าล้านนาเนี่ยก็รับคติมาจากสุโขทัยอีกทีหนึ่ง แล้วก็สร้างพระที่สูง 18 ศอก ตามแบบคติที่มีพระนามว่าพระอัฏฐารส พระอัฏฐารสเนี่ยเป็นพระประธาน ในพระวิหารวัดเจดีย์หลวงเลยนะครับ นี่ ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวของล้านนาเลยมีความสูง เป็นปาง ประทานอภัยนะ แล้วก็มีพระพุทธสาวกทั้งซ้ายและขวา งดงามมากๆเลยนะครับ ชาวต่างชาติก็จะมาอยู่ที่นี่ก็มาชมที่นี่ ถือว่า เป็น สิ่งที่พบได้ยากมาก งดงามจริงๆ ที่มีพระประธานเป็นพระยืนประทานพร และยังเป็นพระยืนในพุทธลักษณะของพระอัฏฐารสที่เป็นศิลปะแบบสุโขทัยแต่ล้านนาได้รับเอามา จึงมีที่นี่หนึ่งเดียวเลยนะครับ งดงามมาก เดี๋ยวเรามากราบพระกันนะไป